ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ แปลว่าจักรวาลอยากให้คุณเริ่มต้นวันใหม่และจบวันเก่าด้วยความรักที่คุณมอบให้ตัวเอง ฟังคำขอบคุณนี้ทุกเช้าและก่อนเข้านอน เพื่อดึงดูดความสุข ความรักและชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันที่ยังยืนหยัดและผ่านทุกวันที่ยากมาได้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังศรัทธาและเชื่อในความหวัง ขอบคุณความคิดของฉันที่พาฉันเติบโต ขอบคุณร่างกายของฉันที่ยังทำงานเพื่อฉันเสมอ ขอบคุณน้ำตาและรอยยิ้มของฉันที่ทำให้ฉันเป็นมนุษย์ที่สวยงาม ขอบคุณตัวฉันที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้ฉันแข็งแรงขึ้น ขอบคุณวันนี้ที่ฉันยังมีลมหายใจ ขอบคุณความรักที่ฉันมอบให้ตัวเอง และขอบคุณจักรวาลที่มอบพลังให้ฉันเป็นฉัน ฉันคือคนที่ควรค่าแก่ความรักความสำเร็จและชีวิตที่งดงาม คอมเมนต์ว่าขอบคุณตัวเองเพื่อยืนยันพลังบวกในใจ และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขารักตัวเองมากขึ้น และติดตามไว้จะได้เติมใจทุกเช้าและก่อนเข้านอนไปด้วยกัน